หลังจากผ่านการพิชิตความกลัว วันนี้น้องๆทั้ง 3 จะมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายในผ่านการ weight training กับครูพี่เลี้ยงผู้มากประสบการณ์ เพื่อเพิ่มพละกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับสนามสอบนักเรียนนายสิบทหารบก
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเกือบชนกันเกือบชนกัน
ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่หนักนะครับ เพราะว่าเห็นลูกเหล็กมันนิดเดียวครับ
ผมชอบท่านี้นะครับ มันได้ใช้แรงเต็มๆ รู้เลยว่าไหล่กับแขนเราขาดตรงไหน
ดันไม่ครบเซตผมก็หมดแรงแล้วครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้น รอบหน้าผมจะเอาให้ดีกว่านี้ครับ
นะ4 4 8 อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ตอนแรกมันรู้สึกขัดๆยังไงไม่รู้ครับ เพราะว่าผมยังทำท่าทางไม่ถูกครับ พอครูปรับท่าทางให้ โอ้โห ง่ายเลยครับ
ไม่ต้องขาเหยียดตรงประมาณนี้ลงนี้
ท่านี้เหมือนจะไม่เหนื่อยนะครับ แต่พอทำไปนานๆ ขามันลอยๆไงไม่รู้ครับ
ท่านี้มันโหดมากครับ ทำขาผมล้าเลย แต่ผมจะไม่หยุด ผมอยากแข็งแรงเหมือนคนอื่นเขาครับ
ดึงข้อผมรู้สึกไม่มั่นใจเลยครับ แต่พอได้คำแนะนำจากครู ผมมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
อีก ปล่อยแขนสุดปล่อยแขนเหยียดตรง
ได้เยอะกว่าที่คิดครับ มันไม่ง่ายเลย แต่รู้สึกภูมิใจ
ผมดึงไม่ขึ้นเลยครับ แต่ครูให้ทำท่าเบสิกอย่างนี้ไปก่อน
แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมา ปล่อยลงมา ให้มันถึงห้าให้มันถึงห้าให้เท้าถึงพื้น แล้วขึ้นยังไง
ถึงจะช้า ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะทำให้เท่าคนอื่นครับ
อย่าพักนาน สี่พื้นสองขึ้นเลยสามขึ้นเลย 1 3ที่เราถนัดนะว่าถนัดแคบหรือว่าถนัดกว้างหรือว่าถนัดเสมอไหล่
ดันพื้นเหนื่อยนะครับ ฝึกง่าย แต่ได้ผลจริงครับ
ดันพื้นเหมือนง่ายนะครับ แต่พอขึ้นสุดลงสุด โอ้โห เหนื่อยเอาเรื่องเลยครับ
ขอบคุณครูพี่เลี้ยงครับที่สอนพวกผมในวันนี้ ผมจะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตัวเองในวันต่อๆไปครับ
ขอบคุณครูที่แนะนำและสอนเทคนิคให้ ผมจะนำความรู้นี้และฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะพัฒนา
ทุกคนมีจุดอ่อนไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่สิ่งที่สำคัญคือใจที่ไม่ยอมแพ้ พี่ไม่ได้อยากเห็นใครเก่งที่สุด แต่พี่อยากเห็นทุกคนพัฒนา ในตอนต่อไปมาติดตามกันครับว่า พวกเขาจะฝึกฝนอะไรต่อไป เพื่อให้เข้าใกล้ความฝันอีกหนึ่งก้าวแล้วพบกันใหม่ในเส้นทางแห่งเกียรติยศ ตอนนี้กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2569 สมัครง่ายๆ ด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 มกราคม 2569 และที่สำคัญคุณสามารถเลือกลงหน่วยใกล้บ้านได้ทั่วประเทศสำหรับน้องๆที่อยากไปให้ไกลกว่าทหารกองประจำการทางกองทัพบกมีโควต้าถึง 80% สอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบกและถ้าเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 3 เรามีครูพี่เลี้ยงดูแลทั้งเตรียมร่างกายทั้งติววิชาการฟรีเพื่อพาคุณไปถึงเป้าหมายในปีที่ผ่านมาน้องๆจากหน่วยเราสอบติดนักเรียนนายสิบทหารบกของโรงเรียนนายสิบทหารบกมาแล้วถึง2นายปีนี้อาจเป็นคุณที่ก้าวไปยืนตรงนั้นอย่ารอเวลาอยากสร้างอนาคตให้ตัวเองสมัครเลยกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 3 รอคุณอยู่